ขออนุญาตใช้ภาษาท้องถิ่นเด้อครับ สวัสดีครับผม พี่น้องครับผม พี่น้องท้องถิ่นกับพี่น้อง FC เด้อครับผม จ้ะ ที่ฝากนะครับผม ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากติดตามนะจ้า เผื่อเนาะ ก็ตามที่แจ้งนะครับผม เผื่อมีรถใหม่ๆ เข้ามาก็จะได้แจ้งเตือนพี่ๆ น้องๆ FC จ้า จ้ะ รถที่ได้มาก็จะมีความหลากหลายเด้อครับผม มีถูก มีแพง มีเก่า มีใหม่ มีเอกสารครบเบิ่ง ไม่ครบเบิ่ง แต่ว่ารถทุกคันจัดส่งได้เด้อ จัดส่งให้ได้ครับ ค่าส่งก็น่าจะ 1,500 บวกครับผม 1,500 ขึ้นไปจ้ะ แล้วแต่ใกล้ไกลครับผม จ้ะ วันนี้ก็ได้มาหนึ่ง สอง สามคันครึ่งครับผม จ้ะ ก็เลยมานำเสนอพี่ๆ น้องๆ ไปเด้อ นิดๆ หน่อยๆ จ้ะ แล้วก็เก็บงานให้เสร็จเพิ่มแล้วจ้ะ นูโว อิลิแกนครับผม หล่อๆ ครับ หล่อๆ จ้ะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังครับผม เอาคันมาใหม่ก่อนเนาะ จ้ะ ก็ที่ฝากพี่ฝากน้องไว้นั่นละจ้า นี่คันนี้ ผมเอามาเขาว่ามันหลวมหน่อยนึง อาจจะมีควันจางๆ จ้ะ แล้วก็เสียงเครื่องก็มีดังนิดๆ หน่อยๆ จ้ะ ไม่ขี้เหร่จ้ะ เองไม่ได้ว่าการันตีว่าเครื่องจะเงียบปิ๊ดและนิ่มเปี้ยะจ้ะ ครับ เพราะว่ารถมือสอง เพราะว่าเขาใช้งานมาแล้ว ตามสภาพ ไปการันตีว่าเครื่องดีเลยนี่ มันจะเป็นเหมือนการหลอกลวงกันครับผม จ้ะ เป็นการโกหกกันครับผมพี่น้อง อันนี้เองก็ว่าพอใช้ได้ ตามสภาพมากกว่าครับ ผมค้าขายไม่หลอกกัน ไม่ขายฝันจ้ะ จ้ะ ขายความจริงนี่แหละจ้ะ ดูแลกันไปนี่แหละเด้อ อย่างวันนี้พี่น้อง FC ก็โอนปิดให้สองคัน คีเวคันหนึ่งจ้ะ คันนี้ส่งนครศรีธรรมราชจ้ะ โอนปิดให้แล้วจ้ะ แล้วก็ค่าส่งเก็บปลายทางครับผม ขอบคุณมากที่ไว้ใจใช้บริการครับผม เนี่ยทำให้หล่อๆ ละเด้อครับผม สวิตช์อะไรก็ดูให้หมดแล้ว ติดตั้งไฟ LED ให้แล้ว ตัวนี้จะเป็นของรถยนต์เด้อจ้ะ เป็นหลอดรถยนต์ นี่มีไฟหรี่ LED ด้วย เปลี่ยนปั๊มบนให้แล้ว แล้วก็ว่ามันงอแงต้องสวิตช์อะไรก็เช็คให้หมดละเด้อจ้ะ ไฟท้ายก็ใส่ LED ให้ด้วย เพื่อความประหยัดแบตครับผม พอดีมันทำให้ไม่ทันก็เลยขอ FC เท่านี้ก่อน ไปเก็บสีไปเก็บสันเพิ่มเอาเด้อจ้ะ รถก็ค่อนข้างดูดีอยู่เด้จ้ะ จากพี่น้อง FC หรือพี่น้องถามมาหลายหลายคนเด้อครับผมคันนี้ก็ปิดให้แล้วจ้ะ ขอบคุณมาก อ่ะ มันนิ่มๆ มันเท่ๆกับคีเวอ่ะโอเคโอเคโอเค <laughs> แล้วก็สกูปปี้ครับผมสกูปปี้สุรินทร์อำเภอปราสาทเด้อครับผมโอนปิดให้แล้วครับผมค่าส่งเก็บปลายทางขอบคุณมากครับ ไปเก็บงานเพิ่มเติมเอาเด้อครับผมไปซ่อมไปแซมไปเสริมไปแต่งเอา ผมออกใบซื้อขายให้แล้วจ้ะเรียบร้อยแล้วครับผมจ้ะขอบคุณมากครับผมอ่ะมาเข้ารถใหม่ของเรา เก่าใครใหม่เรานี่แหละจ้าเก่าใครใหม่เราเนาะจ้ะคันนี้ค่อนข้างสวยเด้อครับผมสีน่าจะชุดสีเบิกมาใหม่เลยจ้ะจ้ะผมบอกขายไปตอนกลางวัน 4,500 เด้อแต่ว่าอันนั้นมันตามสภาพครับตอนอยู่หลังรถจ้ะเมื่อกี้มาเก็บแข้งให้ครับผมคาร์ด3ก้อนมันล็อกคาร์ด3ก้อนมันเสียก็เลยไล่ขางไล่อะไรให้หมดเลยเด้อจ้ะแล้วก็ทำให้มันติดนะเช็คให้ครับผม ถ้าเอาสภาพนี่อะไรอุปกรณ์ออกจะเป็นแนวซิ่งๆนิดนึงเด้อครับผมแต่ว่าของแต่งท่วมครับผมท่วมราคาแน่นอนครับชุดสีชุดนี้ก็ประมาณเกือบ 3,000 ละจ้ะมีตำหนิชุดสีมีแค่ตรงนี้น่าจะรอยน้ำมันเบรกไหลลงแล้วก็แตกครับผมรอยสีมันหล่นๆแต่ก็ไม่น่าเกลียดจ้ะสีสันสวยเด้อไม่ล่มแม่อะไรครับผม แล้วก็มีนี่ อันนี้ก็น่าจะรอยน้ำมันเบรกจ้ะปั๊มรอยเขาเปลี่ยนใหม่กิ๊กเลยครับน่าจะเป็นก็ปั๊มมันรั่วจ้ะบอกจุดดีก่อนแล้วก็จะแจ้งจุดย่อยเด้อครับ อันนี้ไม่ขึ้นเด้อครับผมไม่ขึ้นไม่ขึ้นตามสภาพเด้อครับผมคันนี้กระขามันหัก ยังไม่ได้เช็คเลยจ้ะแล้วก็อะไรแต่งนี่ก็พอมีล้อเป็นล้อคอมเด้อครับล้อคอมล้อชุดนี้ก็แพงอยู่จ้ะนี่คอม 1.4 17 โลม่วง อันนี้มี1,000 กว่าบาทอยู่จ้ะคู่นี้ ปั๊ม81ขาคาลิเปอร์จ้ะขาคาลิเปอร์ชุดนี้เคยไปซื้อมาใส่พวก110อะไรก็อยู่500อยู่ด้วยครับ สายก็พอได้อยู่หลายร้อยอยู่ เนี่ยจานแต่ง คือผมก็ไม่ค่อยถนัดขายรถแต่งแต่ว่าไล่ราคาให้ดูก็ชุดนี้ก็หลายตังค์อยู่ครับเฉพาะอะไรแต่งก็หลายตังค์ ประมาณพันกว่าบาท ล้อก็พันกว่าบาท อาจจะมีริ้วรอยบ้างเด้อครับผม ล้อยางก็ยังพอมีดอกอยู่จ้ะ แล้วก็โช้ค YSS ไม่แน่ใจว่าแท้ไหมเด้อครับผม ถึงเทียมมันก็พันกว่าอยู่เด้อจ้ะ นุ่มอยู่ครับกดดูซิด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 อยู่ เนี่ยอะไรแต่งมันนี่มันก็เล็กๆน้อยๆนี่จ้ะ กันตรงกันตกสีสันสวยงามจ้ะ รถมีมาแค่เล่มเด้อครับผม มีมาแค่เล่มมีมาแค่เล่มก็ถือว่าดูดีครับผมเอาไปขี่ได้เลย วัยรุ่นก็ ชอบสวยชอบงามก็แต่งเพิ่มเติมเอาจ้ะ คาบูแดดจ้ะ คาบูแดดเห็นว่าเปลี่ยนมาไม่นานนะกองแหง ถ้าจะใส่อย่างนี้ต้องหาตัวปิดหมอกกองด้วยเด้อครับผมไม่งั้นพังหมดจ้ะ แต่ว่าถ้าอยากจบเลยเอาแบบสวยงามแล้วก็ประหยัด ซื้อคาบูเดิมซื้อหมอกกองเดิมใส่จ้าจะขับเนียนๆจ้ะ โอเค นี่เด้อครับผมเอกสารจ้ะ เบาะก็ยังดูดีอยู่เอกนาทอง ประมาณนี้เด้อครับผมรถก็ ทรงสวยอยู่เด้อครับผมสีสวยเลยครับผม จ้ะเดี๋ยวฟังเสียงโชว์สาวกันครับ สตาร์ทหัวเข่า มีดังหน่อยนึงเด้อน่าจะถ้าไม่ดัง แคมกระเดืองก็โซล้าวลิ้นจ้ะแต่ว่าขับขี่ได้เลยจ้ะ แล้วก็ ควัน ไม่ท่วมแต่อาจจะมีจางๆบ้างผมไม่แน่ใจจ้ะ เพราะว่ารถมันเปิดของเปิดวิ่งอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าถามว่าเอาไปพอไปขี่ได้ไหมก็ใช้ได้เลยครับผมขับขี่ได้เลย ถ้ามีควันมีอะไรจางๆก็อย่าให้น้ำมันเครื่องขาดก็ใช้ได้หลายวันครับผม จ้ะคันนี้ ตอนเอามาขอ 4,500 เนาะเก็บงานแล้วนู่นนี่นั่นแล้วสวยแล้วจะขอ 5,500 เด้อครับผม จ้ะถ้าพี่น้องสนใจก็ทักมาได้ถามได้จ้ะ จัดส่งได้ครับไปลองขับขี่ไม้ก็ขึ้นเด้อครับ วิ่งใน5-60อยู่ แล้วก็ท้ายก็ไม่หอนมากครับ ไม่หอนเลยก็ว่าได้จ้ะ จ้ะ ก็มีเสียงเครื่องดังบ้าง กองกองแกงแกงบ้างอาจจะดังแข่งที่ตามที่แจ้งแหละครับผมโซลาวลิ้นไม่งั้นก็ดังแคม จ้ะนิดนึงแต่ขับขี่ได้เลย จ้ะถ้าไม่ซีเรียสเอาไปใช้งานได้เลยมีเล่มมีเอกสารรถสีสวยก็ ทักได้ถามได้ครับผมพร้อมปิดก็แจ้งมาเด้อ ครับผมคันนี้อยู่ 5,500 โอเคครับผมคันแรก แล้วก็ คันที่สองเวฟแซดเวฟแซด จ้ะคันนี้ก็ตามสภาพครับผมมีเล่มครับผม มีเล่มมีเล่ม ไอ้ฝาปิดอันนี้ก็มีอยู่นี่เด้อนี่ฝาปิดยังไม่ได้ใส่ให้ครับ รถ โค้งสมครับผมวัยรุ่นจ้าบครับ จ้ะคันนี้มาก็นิดนึงจะนิดนึงครับขี่ได้เลย คันนี้ตามสภาพเด้อครับผม แต่ว่ารถขับขี่ได้ มีแค่เบรกหลังเบรกหน้า เว้าๆน่าจะใช้ไม่ได้ คันนี้ยังไม่ได้ไปลองขับเลยเด้อครับผม เลขเครื่องไม่ตรงเด้อครับ เห็นเขาแจ้งมาอย่างนั้น เปิดอันไหนนอนนี่ โอเค ไม่ควันเด้อครับผม ว่าเครื่องพอได้อยู่ คันนี้ขอ 5,500 เด้อครับผมตามสภาพจ้า มันมา 4,500 จ้ะ อันนี้ก็ฝากขายเช่นเดิมครับผม จ้ะขอกันจ้ะขอกันขอกัน ชอบจริงก็คุยกันได้ครับผม หาไปใส่พ่วงมีคาร์ดแรงๆหน่อยก็เครื่องไม่ต้องซ้ำไม่ต้องซ่อม ก็พอได้ก็ทัก มาได้ครับผม เอาขึ้นนิดนึง แล้วก็ มีคันหนึ่งเวฟครับเวฟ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  ได้110คันนี้เป็น110สตาร์ทมือเด้อครับมีได ก่อนจอด ว่าเครื่องหลวมควันขาวครับผม จ้ะ เผื่อใครอยากได้ไปปั้นไปทำเอาไปใส่พ่วงข้าง อะไรเหลือเท่านี้ครับผม เหลือเท่านี้เลย จ้ะ เครื่องก็แห้งๆอยู่เด้อ คันนี้ขอ 3,000 ครับผมตามสภาพจ้ะ110 ซีซี เขาขายแต่เครื่องในแอปดังๆก็ 3,000 กว่ารวมส่ง 4,000 กว่าครับอันนี้ทั้งคันครับผม รถมือสองยังไงก็ต้องซ่อมเด้อครับผมไม่ว่าถูกว่าแพงซ่อมมากซ่อมน้อยก็ว่ากันไปจ้า แล้วก็มีเครื่อง อันนี้เครื่องเวฟ100แท้ตามสภาพ 2,000 ครับผม จ้ะถ้ารวมส่ง500เด้อครับผมกดไม่ลงครับผม เผื่อใครหาเวฟแท้เป็นอะไรจ้า แล้วก็ได้มาอีกคันครึ่ง อันนี้คาเจว่าสเตลล่า จ้ะ เผื่อใครอยากเอาไปทำ อารมณ์อะไรเด้อ เหลือเท่าที่เห็นเด้อครับผม ผมซื้อมา500ครับ ขอด้วย1,000ขอกันครับผมถ้าอยากได้เป็นอารมณ์อะไรไม่รู้ว่าในกลุ่มเขาขายแพงไหมนี่ พวกคาจิว่าเรือนไม้ผมยังไม่ได้เข้าไปในกลุ่มเลยแต่ว่าผมว่าแพงแน่นอน อะไรคาจิว่านี่หน้ากากนี่ เนี่ยยังไม่แตกเด้อครับ ถ้าใครว่า ไปต่อได้มีกำไรก็มาเอาจ้ะ พวกหนายังเด้งอยู่เด้อครับผมเผื่อใครอยากได้อะไรก็ว่ากันไปครับผม เนี่ยชอบไฮไลท์ล้อหลังจ้ะ ไม่ค่อยเห็นครับผมซ่อมรถก็ไม่ค่อยเห็นอยู่แล้วรถรุ่นนี้ เฟรมก็ยังเท่ครับ ชุดดิสอะไรอยู่ครบเด้อ อ่ะเผื่อใครอยากได้เป็นอะไรจ้ะ ขอ1,000จ้า เสียดายเครื่องไม่อยู่ด้วยครับผมแต่ถ้าเครื่องอยู่ด้วยตัวนี้เขาเล่นกันเด้อครับมีราคามากเลยตัวนี้ แพงเลยล่ะครับ จ้ะใครว่าไปต่อได้มาเอาไปทำกำไรได้หลายๆมาเอาไปเลยครับผมไม่หวงครับผมไปขายได้หลายเยอะๆยิ่งดีครับ แบ่งปันกันครับผม จ้ะ นี่ถังน้ำมันเทนะ กล่องไฟโนวา4เกียร์ น่าจะเคยวางเครื่องโนวามาเด้อครับผม จะได้เครื่องเดิมมันจะ เพราะว่าตัวนี้ตัวแรงเลยครับ อ่ะโอเคครับผม ต่อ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 โอ้ยจะค่ำก่อนละจ้ะ แล้วก็นูโว อิลิแกน หล่อสวยละเด้อจ้ะเก็บไฟให้หมดแล้วเก็บล้อขึ้นอันนี้เป็นล้อคอมนะจ๊ะ คอมมือสองแต่สภาพดีมากสวยปิ้งเขาเปลี่ยนเลยไม่นานจ้ะ รถ ก็ค่อนข้างสวยแล้วจ้ะทีนี้ เก็บดำด้านให้ทางคันขึ้นล้อขึ้นซี่ให้ใหม่จ้ะ ไฟเลี้ยวไฟอะไรก็ทำให้แล้วแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนบังโคลนหลัง สปริงแดงล้อแดงจ้ะสวยงามจ้ะ ข้างอะไรถอดมาอัดจระบีไล่ให้หมดละเด้อจ้ะ คันนี้มีเหลี่ยมอยู่เด้อจ้ะ เหลี่ยม เบาะห่อให้ใหม่ครับผม รอไม่อายใครละจ้ะแรงด้วยครับผมรุ่นนี้เป็น135 ซีซี เนี่ยชุดสีมันสวยอยู่เด้อคันนี้ครับ แต่ว่ามีซีดมีหมองสติกเกอร์จ้ะ ติดตั้งไฟ LED ให้แล้ว เปิดต้องมีสวิตช์ลับ ปึ๊บ ว้าวแจ่มเลย ครับผม นะโอเค จ้ะ ตอนนั้นขาย 7,500 เนาะเก็บงานแล้วก็ขอราคาจักหน่อยหนึ่งเด้อครับผม จ้ะ เครื่องก็ เครื่องเงียบ เดิมนิ่มจ้ะ เราแรงเลยเด้อครับผม135คือดูแลรักษาดีๆอารมณ์อะไรมันก็ยังพอมีขายอยู่เด้อครับผม แต่ก่อนรุ่นนี้ก็ เงินผ่อนก็แสนเด้อครับผม จ้ะ อันนี้ขอด้วยแค่ 9,500 จ้ะรวมเก็บงานให้แล้วเล่มมี จ้ะมีแค่เล่มจ้า เผื่อพี่น้องสนใจ จ้ะแถมล้อคอมให้ไปด้วยจ้ะล้อคอมสภาพสวยเลย โอเคครับผม ชอบกระทักลักกระโทรมาได้จ้า เดี๋ยว อ่ะ คลิก 110 i คันนี้ก็ยังสวยงามทรงยังสวยอยู่เด้อครับผม ตามสภาพเลยครับ ตามที่แจ้งแหละครับผมลงขายเมื่อวานนี้ 4,500 มีสำเนาหน้าเล่มแล้วก็ ภาษียังไม่ขาดครับผม 68 ยังไม่ขาดเด้อครับผม หลวมติดยากครับผม แต่ว่าสีสันยังสวยงามทรงยังดีอยู่เด้อ ถ้าสะดวกก็เก็บงานใหม่ครับผม ปั้นใหม่เอาครับผม บิ้วใหม่ หรือถ้าตามสภาพก็ 4,500 จ้ะ ถ้าอยากให้ปั้นให้ก็ แจ้งมาได้ถามมาได้ทักมาได้เด้อครับผมทำท่อนบนประมาณ 2,500 อย่างอื่นก็แล้วแต่เลยครับผม แล้วแต่จะให้เก็บงาน ก็มีขึ้นสนิมมีอะไรบ้าง เก็บสีเก็บสันหรือแล้วแต่ถ้าเอาไปใช้งานก็ตามสภาพได้เลยครับ แต่ว่าต้องควรเก็บงานเครื่อง แล้วก็ คนคู่ก็เผื่อพี่น้องสนใจจ้า แล้วก็มาขอแก้ข่าวนิดนึงจ้ะเทียร่า ผมว่าแต่มัน5เกียร์ครับผมมันมีรุ่นแรกๆมันจะ5เกียร์รุ่นนี้มัน6 speed เด้อ <laughs> ไอเองก็ว่าแต่5 speed จ้ะ6 speed จ้ะ มีเล่มชุดโอนมาแล้วเล่มกับสำเนาบัตรชุดโอน ขาดเกินทั้งสองคันครับผมมีเล่มมีชุดโอนครบทั้งคู่ครับคันนี้ 8,000 ครับผม เผื่ออยากได้แพ็คคู่แจ้งได้ถามได้ทักได้ครับ คันนี้ 11,500 คันนี้เก็บงานให้แล้วจ้ะเครื่องดีจ้ะ สวยเดิมสวยเดิมเรียบๆจ้ะ อ่ะฝากเวฟอีกจักนิดจักหน่อยครับ คันนี้ 9,500 เด้อ เวฟร้อยเวฟร้อยไปนาไปมูลหวานแหใส่พ่วงก็ เป็นทางเลือกอยู่จ้า เครื่องนิ่มมีเหลี่ยมเด้อครับผม แล้วก็ฝาก110อีกจักคัน 110 i อันนี้แอบซิ่งมาอยู่จ้าภาษี68ไม่ขาดเด้อเหลี่ยมอยู่ใต้เบาะจ้ะ เครื่องมีดังจ้ะแต่ว่าไม่ควันครับผม ตามสภาพเลย 9,500 ครับ แล้วก็ฝากเวฟ110อีกคันหนึ่งครับผม อ่ะฝาก110แรงๆสักคันเด้อครับผม 8,500 ตามสภาพครับผมถ้ารวมเก็บงานเดี๋ยวเปลี่ยนขบูให้ผมซื้อขบูมาแล้วยังไม่มีเวลาเปลี่ยนจ้ะกับชุดคาร์ด10,000 เดียวจ้ะ มีหนาเล่มจะเผื่อเอาไปเกาะพ่วงอยากได้รถที่มีกำลังแรงๆหน่อย ก็ทักได้ถามได้จ้า รถเดิมนี่แหละจ้ะอาจจะไม่สวยว้าว แต่ก็ได้เป็นเวฟขับทึกทนประหยัด โอเค เมทจ้ะ เมท 2500 ตามสภาพเด้อ กดลงครับ เครื่องไม่น่าพังครับผม ตามสภาพ 2500 เผื่อพี่เผื่อน้องสนใจเติมฝันวันวานจ้า โอเคครับผม อ่ะ วันนี้ก็ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้รถมารับให้ FC อีกคันเด้อครับผม ขอบคุณ FC ทางปัตตานีจ้ะ ปิดเวฟให้จ้ะ เวฟทรงเชงครับผม ให้ลูกหลานเอาไปขึ้นจ้ะ ขอบคุณมากครับผม อันนี้ก็ปิดแล้ว อันนี้ก็ปิดแล้วครับผม ขอบคุณมาก แล้วก็สกูปปี้ก็ปิดให้แล้วครับผม ขอบคุณมากที่ไว้ใจใช้บริการเด้อจ้ะ คันอื่นก็เดี๋ยวดูแลไว้ให้ FC เด้อครับผม จ้ะ ฝั่งทั้งสองฝั่งแล้วจ้ะ ค่อยๆ ทยอยทำให้ ก็ทั้งรถขายด้วย รถลูกค้า FC ด้วยก็ดูแลให้จ้า แล้วก็วันนี้เก็บงานให้ FC โคราช คันคลิก 125 ที่ผมเคยบอกขายไปเนาะ อันนี้รวมส่งให้ FC ขอ 4,000 จ้ะ ก็ทำให้ติดแล้ว แล้วก็ต้องไปเก็บงานเอาเองครับผม เครื่องพอใช้ได้จ้ะ ไม่ควันดอกจ้ะ แต่ว่ามีดังมีอะไรหน่อยๆ หนึ่ง ไปเก็บงานไปเพิ่มเติมมาเด้อ ผมลองทำให้แล้ว ติดแล้ว ปั๊มให้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวให้น้องไปส่งให้จ้า ก็ที่ว่าแหละครับ แบ่งปันครับ ขายแต่กล่องก็ 3,000 แหละครับ <laughs> อะไหล่ทั้งคันจ้ะ จ้ะ โอเคครับผม เอาพี่น้อง FC ก็ไปปั้นเอาจ้ะ เดี๋ยวน้องเขามาให้น้องเขาไปส่งให้เด้อ ขอบคุณมากครับ แกซื้อไปคันหนึ่งแล้วจ้ะ แกก็เลยขออีกคันหนึ่ง ขอบคุณมากครับผม แล้วก็วันนี้ก็เดินระบบไฟให้ FC บึงกาฬให้อยู่เด้อครับผม ต่อไฟให้มันยืดให้มันเรียบร้อยจ้ะ แล้วก็เดี๋ยวทยอยเก็บงานให้ครับผม ทำให้มันเรียบร้อยให้ทุกคันแหละครับผม ขอบคุณ FC ทุกผู้ทุกคนที่ไว้ใจใช้บริการครับผม KSR ก็อยากได้อะไรก็ทักได้ถามได้เด้อจ้ะ อยากได้ตัวไหนก็ทักมาได้จ้า อ่ะ โอเคครับผม วันนี้ก็มาลาพี่ลาน้องประมาณนี้ เผื่อพี่น้อง FC หารถใช้งานก็ทักได้ถามได้จ้า จ้ะ ช่างหนุ่มเด้อครับผม สวัสดีจ้า